คืนนี้กูจะร้องแบบว่าร้องแบบไม่ร้องนะกูจะเป็นร้องแบบว่ากูจะเป็นร้องแบบแย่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 นะ
ไอ้เหี้ย กูว่าเราไม่เก่งหรอกนะแต่ว่า auto-tune มันช่วยไง เดี๋ยวกูจะร้องแบบเป็นเสียงเป็ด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 คือมึงเข้าใจใช่ปะ
แล้วก็ให้กวิน auto-tune เองนะอันเนี้ยโอเคปะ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 
เออฝากด้วยนะเว้ยกวิน เจอกัน ก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินมันยังไม่พร้อมไม่พร้อม ใจทั้งใจผมยกให้คุณคืนทั้งคืนยังฝันละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้คนใส่ทอง กับปากนิดจมูกหน่อยโอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อยโอ้ยเธอเกินไปสตาร์บัควันละหน่อยเดี๋ยวผมพาไปน่ารักไกลๆหน่อยโอ้ยจะบ้าตายผิดที่ฉันมันหน้าตาไม่ดีที่คิดจะรักใครแต่ว่าเงินไม่มี
มัน
โดนย่ำยีมันก็คงจะธรรมดาคืนนี้ก็ขอเมาขอเหล้ากับโซดา และเธอจะกินอะไรก็บอกไม่ต้องไปกงไปเกณฑ์มีบ้านผมก็ให้บ้านเธอเกตมีรถผมยกให้หมดจะกินโกโก้หรือว่าชาเขียวจะกินอะไรก็ดีขอแค่มีคุณอยู่ด้วยถ้าหมดมื้อนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
จะกิน
สตาร์บัคไปต่อที่บิงซู
บิงซู
เธอแค่บอกผมมาเงินผมยังเหลือไปต่อที่ชาบู
ชาบู
จะกินอะไรก็ว่ามาจะไปเมเจอร์จะพาเธอไปดู
ไปดู
หนังอะไรก็เลือกมาดูเสร็จเปิดห้องจะพาเธอโอ้โหจะท่าอะไรก็บอกมาเผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินมันยังไม่พร้อมไม่พร้อม
ก็
ทั้งดวงใจผมยกให้คุณคืนทั้งคืนยังฝันละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้คนใส่ทองสตาร์บัคก็ไม่มีชาชักวันละที1,500ไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคนดี อยู่กับผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอนเช้าคืนนี้ผมขอนะชอตีก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินมันยังไม่พร้อมไม่พร้อม ทั้งดวงใจผมยกให้คุณคืนทั้งคืนยังฝันละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้คนใส่ทอง กวินฟังด้วยเว้ย